สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE Grand Land นะคะ วันนี้มีที่ดินสวยๆค่ะ เนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ เป็นที่นาติดหมู่บ้านนะคะ แปลงนี้ทำนาสวยมากได้ปีละสิบเกวียนเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่นาสวยมากเลยติดหมู่บ้านเลยนะคะ เนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ ขายไร่ละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทต่อรองได้นะคะ นี่ค่ะ เจ้าของที่กำลังหว่านข้าวพอดีเลยวันนี้ ที่ตรงนี้อยู่ตำบลตรำดมนะคะ อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่ค่ะ ติดกับหมู่บ้านสวาย ตำบลหนองเหล็ก อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่ดินแปลงยาวจนถึงถนนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ จะติดถนนสองด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ติดถนนสาธารณะสองด้าน เป็นที่เหมาะสำหรับทำนามากเลยค่ะ ปีที่แล้วได้สิบเกวียนเลย นี่ค่ะ เนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ พื้นที่สวยมากเลยค่ะ เป็นติดหมู่บ้านเลยเนี่ยค่ะ เหมาะกับการทำโคกหนองนาโมเดลมาก เหมาะกับการทำนามาก เนี่ยค่ะ ทางสัญจรก็สะดวกนะคะ มีถนนสองด้านเลยเนี่ยค่ะ ติดถนนฝั่งคอนกรีต แล้วก็ติดถนนอีกฝั่งหนึ่งทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นที่ยาวจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เจ้าของที่กำลังหว่านข้าวนะคะ ปีนี้ ที่เหมาะสำหรับการทำนามากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สนใจก็ทักมาเลยนะคะ นี่พื้นที่จริง เราลงมาถ่ายในพื้นที่จริงเลยนะคะ ถ้าอยากได้ที่ทำนาทักมาเลยนะคะ ราคานี้ต่อรองได้นะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท สนใจทักมาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า